สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้ว วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ดอกไม้ เดี๋ยววันนี้ Waruta จะมาเก็บผักป่าเอาไปกินคู่กับกับข้าวค่ะ ดอกไม้ยามเช้า เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ ผักป่า Waruta ก็มีอยู่ในสวนนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปเก็บไกลที่ไหน อันนี้ก็เป็นดอกของฟาร์มสิงโตค่ะ แล้วก็นี่เก็บใบเขาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนก็เก็บไปกินแล้วเขายังโตไม่ทันเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนก็ตกมั่งแล้วก็ไม่ได้ตกมั่งค่ะ นี่คือกะเพราฝรั่ง นี่ค่ะ เอาไปทานแบบสดๆแบบนี้เลยค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วก็เราก็สามารถทานสดได้เลยค่ะ ยิ่งเก็บถ้าฝนตกนะคะ เขาจะยิ่งแตกค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผักชีล้อมฝรั่งค่ะ ตัวนี้สรรพคุณก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องวันเขาก็เคยทำวิดีโอเวลาที่ใครเข้าไปแล้ว ไปเจอตำแยฝรั่งตำก็สามารถเอาใบนี้นะคะ ขยี้ขยี้แล้วก็เอาไปทาได้ค่ะ ใบเขากำลังงาม โอ้ยดูใบนี้อย่างใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้ Waruta เขาจะแก่แล้วค่ะ นี่ใบผักฟันสิงโตอีกหน่อยนึงค่ะ สวยๆ โอ้นี่ ผักใบด่าง เขาจะไม่ค่อยจะน่ากินนะคะ เพราะว่าของเขามีมีขนเล็กๆค่ะแบบนี้ เวลากินลงไปเขาก็จะกระแทกกับปากของเรา แต่ก็อร่อยค่ะ อันนี้ใบเล็กเอาด้วย อันนี้อีกหน่อยค่ะนี่ เล็กๆกำลังน่าทานทีเดียวเลยค่ะ ขนาดนี้ก็ยังพอเอาได้ค่ะ ยอดอ่อนๆแบบนี้ เก็บกินเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไม่ได้กินแล้วเนื่องด้วยว่าฤดูหนาวก็ย่างเข้ามาทุกวันทุกวันแล้วนะคะ ผักป่านี่นะคะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ก็เอาเก็บมาปลูกค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปเก็บที่อื่น อยากจะกินเราก็มาเก็บเอาที่หลังบ้านนี้ละค่ะ ส่วนตัวนี้ก็อร่อยนะคะ ชื่อชาร์ปกาเบอร์ค่ะ เขาจะแตกปะปนกันไปแบบนี้ค่ะ นี่ Waruta เก็บผักชีล้อมอีกสักหน่อย กำลังอ่อนๆค่ะ หญ้าเปรี้ยว ก็ต้องเลือกเอาค่ะ เพราะว่าวันก่อน Waruta ก็เพิ่งเก็บเขาไปเยอะ เขาแตกไม่ทันกินเลยค่ะ หญ้าเปรี้ยวนี้นะคะ ก็เป็นเครอีกชนิดหนึ่งค่ะ ในประเทศเยอรมัน ที่มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกับ ผักติ้ว บ้านเราค่ะ นี่ก็ ยอดอ่อนๆ วันนี้แดดดีมากๆเลยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าดีใจสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกได้เจอแดด มีแดดเมื่อไหร่เหมือนกับถูกลอตเตอรี่กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะเราอยู่กับแดด แต่พอมาอยู่ที่นี่ เข้าใจเลยว่าชีวิตคนที่อยู่เมืองหนาวและเวลาได้เจอแดด มีความรู้สึกยังไง ก็เมื่อก่อนก็ไม่เคยเข้าใจฝรั่งว่าทำไมไปเมืองไทยชอบไปนอนแก้ผ้าอาบแดดเนาะ ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ แต่ก็ยังไงเนาะ ก็ต้องดูวัฒนธรรมของพื้นที่ที่เราไปด้วยนะคะ วันนี้ผักติ้ว อุ้ย นี่ ใบนี้กำลังแตกค่ะนี่ ใบนี้ Waruta เก็บกินจนเขาแตกให้กินไม่ทันแล้วค่ะ สงสารเขาจัง มุมนี้ กะเพราฝรั่งดอกสีขาวก็จะมีดอกสีชมพูกับดอกสีขาวนะคะ ก็ อันนี้ก็เก็บกินกันไม่ทันเหมือนกันค่ะ เขาจะมีเป็นตระกูลของตำแยฝรั่งนะคะ แต่นี่เป็นตำแยแบบไม่คันค่ะ ตัวนี้คือตัวที่ที่ชอบมากเลยค่ะ เขาจะมีรสขมนิดๆ กินแล้วก็อย่าง ก็แก้เรื่องของเบาหวานได้ค่ะ ใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่เมืองไทย Waruta ก็แนะนำนะคะ ไอ้ บอระเพ็ดค่ะ ต้มน้ำและดื่มเช้าดื่มเย็นนะคะ หลังอาหาร หรือจะเป็นก่อนนอนก็ได้ค่ะ น้ำความขมจะเข้าไปสะสมในเลือดของเราที่จะทำให้ปริมาณน้ำตาลของเราเจือจางค่ะ เมื่อน้ำตาลในเลือดของเราน้อยลง เลือดในร่างกายของเราก็จะดีขึ้น ระบบร่างกายของเราก็จะปรับความสมดุลให้เราได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เก็บใบนี้สักหน่อย โดนแมลงกินแล้วค่ะ ใบนี้ยังอ่อนอยู่ โอ้ยใบนี้อย่างใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มากไม่เก็บ นี่เอา อย่าลืมฉันก็เลยต้องเก็บเขาสักหน่อยค่ะ ไม่ลืมไม่ลืม ไม่เคยลืม ดอกเขาจะสวยมากเลยค่ะ Forget me not เขาเป็นไม้ที่ปลูกแล้วเขาจะตายนะคะ แต่เผอิญที่เขาขึ้นมาคือเขาเมล็ดของเขาหลังจากที่เขาแก่เขาก็กระจายทั่วไปให้เราได้กินอีกค่ะ อุ้ยนี่ ดอกฟันสิงโตงามๆ อุ้ยดอกกำลังขึ้นมาอีก ฟันสิงโตจะมีสองสีนะคะ ก็จะเป็นสี สีแดงแบบนี้ แล้วก็จะมีสี สีเขียวค่ะ โอ้ยอันนี้แตกอย่างดีเลย นี่ดอกไม้นะคะ ไม่ใช่ผัก นู่นโอ้ยนี่ชอบ ผักชีล้อมก็จะเลื้อยไปเทื่อ เอ้ยไปทั่วเลยค่ะ ก็เลื้อยไปขนาดไหน Waruta ก็ตามไปเก็บถึงนั่นเลยค่ะ อันไหนใบแก่ๆก็ไม่อยากเคี้ยวแล้วค่ะ เราแก่แล้วก็อยากจะเคี้ยวหญ้าอ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ โอ้ยนี่เด็ดแล้วก็เด็ดเลย จะได้ นี่ค่ะ แล้วก็ขอใบ หญ้ายืดตัวผู้อีกสักสองสามใบค่ะ เวลาเรากินเราก็จะกินใบอ่อนๆ อุ้ยใบนี้สวย ขอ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 หน่อยนะคะ ก็ยอดใบอ่อนๆที่กำลังออก นี่ นี่ค่ะนี่ Waruta ได้เต็มตะ <coughs> เต็มตะกร้าแล้วค่ะ นี่ สำหรับ มื้อเดียวนะคะ สำหรับมื้อเดียวก็วันนี้ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ Waruta ก็ต้องขอตัวไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย